สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการใช้งานในเมนูกิจกรรมบนระบบ Gosell นะคะ เมนูกิจกรรมหรือ Activity คือการสร้างกิจกรรม Phone Call ซึ่งเป็นอีเวนท์ที่ต้องทำตามกำหนดเวลาที่ตั้งค่าไว้สำหรับ Activity สามารถใช้งานได้หลากหลายวิธี เช่น การติดตามดูแลลูกค้าหลังการขาย สอบถามผลการใช้งานผลิตภัณฑ์ และ feedback ต่างๆ และยังสามารถเก็บข้อมูลของกิจกรรมไว้ที่ฐานข้อมูลของลูกค้าได้อีกด้วย ในเมนูกิจกรรมจะแบ่งออกเป็น 5 สถานะนะคะ สถานะรอดำเนินการ คือกิจกรรมที่ยังไม่ถึงวันที่ใกล้ถึงกำหนด จะแสดงขึ้นมาให้ทันทีเมื่อมีการสร้างกิจกรรมนะคะ สถานะใกล้ถึงกำหนด หากถึงวันและเวลาที่แจ้งเตือน ระบบจะปรับสถานะเป็นใกล้ถึงกำหนด และจะต้องทำการติดต่อหาลูกค้าไม่เกินวันที่ครบกำหนดนะคะ สถานะติดตามคือกิจกรรมที่ต้องการติดตาม กรณีที่ติดต่อหาลูกค้าแล้วยังไม่สามารถติดต่อได้ และจะต้องติดต่อใหม่ ร้านค้าก็สามารถปรับสถานะเป็นติดตามไว้ก่อน สถานะเกินกำหนด กิจกรรมที่เลยกำหนดวันที่นัดหมายแล้ว และสถานะสำเร็จ คือกิจกรรมที่โทรติดต่อเรียบร้อยแล้ว หรือมีการเพิ่มคำสั่งซื้อจากเมนูกิจกรรม ก็จะอัปเดตสถานะเป็นสำเร็จให้อัตโนมัติเลยค่ะ วิธีการสร้างกิจกรรม ให้ทำการคลิกที่สร้างกิจกรรม เลือกการโทรได้เลยนะคะ จากนั้นให้ทำการเลือกลูกค้าที่ต้องการสร้างกิจกรรมการโทร โดยปัจจุบันสามารถเลือกลูกค้าที่มาจากช่องทาง Marketplace ได้ด้วยนะคะ และลูกค้าจะต้องมีข้อมูลอยู่ในระบบ Gosell หลังจากเลือกลูกค้า ระบบจะแสดงชื่อเบอร์โทร และข้อมูลของลูกค้าที่เพิ่มไว้ในเมนูลูกค้าขึ้นมาให้ ให้กำหนดหัวข้อกิจกรรมที่ต้องการ เช่น ติดต่อหาลูกค้าช่วงสิ้นเดือน และสามารถระบุรายละเอียดเกี่ยวกับหัวข้อได้เลยนะคะ วันที่ครบกำหนด สามารถนำเมาส์โฮไว้ที่สัญลักษณ์เพื่ออ่านคำแนะนำได้เลยนะคะ จากนั้นให้ระบุวันที่ต้องการให้ติดต่อหาลูกค้าภายในวันที่กำหนด เช่น ต้องการติดต่อหาลูกค้าช่วงสิ้นเดือน ให้เลือกวันที่จากปฏิทินได้เลยนะคะ และกำหนดช่วงเวลาได้เลยค่ะ วันที่แจ้งเตือนใกล้ถึงกำหนด สามารถนำเมาส์โฮไว้ที่สัญลักษณ์เพื่ออ่านคำแนะนำได้เลยค่ะ จะไม่สามารถเลือกเกินวันที่ครบกำหนดได้ เพื่อให้ระบบแจ้งเตือนให้โทรหาลูกค้า หรือต้องดำเนินการกิจกรรม เช่น ให้มีการแจ้งเตือนก่อน 2 วัน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา ก่อนที่จะถึงวันนัดหมาย หรือร้านค้าสามารถเลือกแถบช่วงเวลาแจ้งเตือนในด้านซ้ายได้เลยค่ะ เช่น กำหนดวันที่นัดหมายไว้คือวันที่ 31 มีนาคม 2024 เวลา 9 นาฬิกา วันที่แจ้งเตือนล่วงหน้าเลือก 2 วันก่อนนัดหมาย ระบบก็จะแจ้งเตือนในวันที่ 29 มีนาคม 2024 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา รายการนี้จะย้ายไปที่แถบใกล้ถึงกำหนด ทีมขายก็สามารถดำเนินการโทรหาลูกค้าได้เลยค่ะ หากลูกค้ามีเบอร์ติดต่อมากกว่า 1 เบอร์ สามารถเพิ่มเบอร์สำรองไว้ได้เลยนะคะ และสามารถเพิ่ม ID Line และอีเมลของลูกค้าได้ จากนั้นให้ทำการเลือกมอบหมายกิจกรรมนี้ให้กับพนักงานดูแลลูกค้าค่ะ กำหนดลำดับความสำคัญของกิจกรรม และสามารถเพิ่มแท็กในกิจกรรม เพื่อจัดแบ่งกลุ่มลูกค้า หรือตามการทำงานของแอดมินได้เลยค่ะ จากนั้นกดปุ่มบันทึก ระบบจะทำการสร้างกิจกรรมขึ้นมาให้ในแถบรอดำเนินการ เมื่อถึงวันแจ้งเตือนใกล้ถึงกำหนด กิจกรรมก็จะย้ายไปที่แถบใกล้ถึงกำหนด ในแถบนี้ทีม telesales สามารถติดต่อหาลูกค้าตามหัวข้อกิจกรรมได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปในกิจกรรม จะแสดงหัวข้อของกิจกรรม ข้อมูลลูกค้า ข้อมูลการโทร รวมถึงประวัติการสั่งซื้อของลูกค้าขึ้นมาให้ด้วยค่ะ และในปุ่มปรับสถานะจะแสดง 2 ปุ่ม คือปุ่มสำเร็จและปุ่มติดตาม แอดมินสามารถปรับสถานะกิจกรรมเป็นสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อ ได้มีการติดต่อหาลูกค้าตามหัวข้อของกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว สำหรับติดตาม สามารถกดติดตามได้ก็ต่อเมื่อ ติดต่อหาลูกค้าแล้ว แต่ลูกค้ายังไม่สะดวกคุยสาย ก็ให้ทำการกดติดตาม ระบบจะให้เลือกเหตุผลว่าติดตามเนื่องจากสาเหตุใด หากต้องการเพิ่มเหตุผลเอง ให้ไปที่การตั้งค่า และทำการพิมพ์ระบุเหตุผลได้เลยนะคะ จากนั้นกดยืนยัน เท่านี้ร้านค้าก็สามารถเลือกเหตุผลที่เพิ่มเข้ามาได้แล้วค่ะ ปุ่มดำเนินการจะแสดง 4 ปุ่ม ปุ่มเพิ่มคำสั่งซื้อ กรณีที่ติดต่อหาลูกค้าแล้ว แอดมินได้ทำการเสนอขายสินค้าเพิ่ม หรือลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเพิ่ม ร้านค้าก็สามารถเพิ่มคำสั่งซื้อได้จากหน้านี้เลยนะคะ เพิ่มกิจกรรม กรณีที่ต้องการติดตามลูกค้าต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมนี้ติดตามผลใช้สินค้า 7 วัน ในอีก 30 วัน ให้ติดตามผลอีกครั้ง ก็สามารถเพิ่มกิจกรรมการโทรในหน้านี้ได้เช่นกันค่ะ ปุ่มแก้ไขและลบ ร้านค้าสามารถทำการแก้ไขหรือลบข้อมูลการโทรของกิจกรรมนี้ได้ และในประวัติการทำรายการจะแสดงผู้ที่สร้างกิจกรรม รวมถึงผู้ที่มาดำเนินการในกิจกรรมนี้ด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานในเมนูกิจกรรมบนระบบ Gosell นะคะ หากไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ